มันบอกเพื่อนไม่น่า
เพื่อนเพื่อนจะไม่เพื่อนจะไม่ portal turret ได้ดิมึงเชื่อกูเพื่อนจะไม่ portal turret
เพื่อนเพื่อนจะไปอะกู
เพื่อนมันน่าจะกระโดดเข้าไปเลยอ่ะ คือดูมันไม่สนไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ กูกลัวเพื่อนจะไปอะกูไม่สนหน้าอินหน้าผมแล้วเอ้าไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมกูมันเอาฮักออก
อืม
แม่งไปเล่นฮอกอายเย็ดแม่
โดนละ
เอ้ยลูน่าแหลม
โดนแล้วเว้ย เฮ้ยดึงให้ลูน่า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  โอ้ยทีเดียวเองเฮียเฮ้ยด็อกเตอร์อยู่หลัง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 
โอ้ย
มุมนี้ฮิวไม่ไหว แรงจัด
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะไม่ไหวนะ เฮ้ยกูโดนทักหลังนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยได้ปะ ฮู้ฮู้ฮู้
เอาฮักเหรอวะ
กูโดนกระลอกล็อก
เฮ้ยเอาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จะตายตายตาย
ไปเลยไปเลยแทงตายสองตัว
มันเข้าได้นะ
ด็อกเตอร์ เหลือเหลือใกล้ๆสองแล้วใช่ไหมโอเค ใช่อุ้ยอุ้ยเฮียละ
มันมีอันติเลย
เออตีสองไปแล้ว
โอ้ยช่วยฮิวหน่อยได้ไหม
อืมพยายามแต่ซับมันเล็งกูอยู่ กูพยายามอยู่ เฮ้ยได้นะซับตายสอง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 
พอนี่พอ
มูไหนข้างใน
เฮ้ย ทำไมกูเปิดเลยเฮียกูจะตายแม่งเล็งกู ตายสวยไม่มี portal โอเคนั้นเราได้ฟรีได้เอ้ยเอ้ยมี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 
นี่มีมีมีวิสโบเอาไม่ใช่
เออมันอันติไปแล้วโค้ง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เอ้ยแต่มันมันไม่มี portal ต้องเราเรา
ไม่มีเราไม่มีพอ
พวกเออ ตอนนั้นไม่ทันต้องต้องรีบปิดนะต้องรีบ
ตอนนี้หมด
ต้องรีบปิดตอน ulti หมด เอาเอา Cloak and Dagger ก่อนนะเพราะว่าลูน่าลูน่าลูน่า ulti มันยังมันเพิ่งใช้ไป
มูไหนมูไหนมูไหนคอนชูคอนชู
ตาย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  ผลักออกผลักออกผลักออก ตาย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 
โอ้ยสวยใครดันสวยเมื่อกี้
ตายตายตาย
ดันดันดันเรื่อยๆนะดันสี่ ฐานดันสี่
ใครใครห้าวปล่อยห้าวไว้ก็ได้คือตัวแม่งห้าวจัด
เฮ้ยเปิด ulti เปิด ulti เปิด ulti เอาด็อกเตอร์ได้นะด็อกเตอร์โดนหนืดอยู่
เอาหมึกเนมอนหน่อย เร็วเร็วเร็วตัวพี่นะเอา
ยิงให้ยิงให้อยู่พี่ยิงให้
โอ้หมึก หมึกอยู่หน้ารถเลย
ulti อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ด้านบนนะด้านบนด้านบนด็อกเตอร์โอเค
ด็อกเตอร์อยู่ข้างบนมันมี ulti
อืมหนึ่งสองเฮ้ยเอ้ยไอ้ทัปเปอร์ อีกอีกสิบเปอร์เซ็นต์กูมีอันติ
โฟกัสนามอได้
ด็อกเตอร์มันอยู่ไหนวะ
เนี่ยโค้งจะแตกแล้ว
ด็อกเตอร์มันไปแอบอยู่ไหน อ๋อด็อกเตอร์มันอยู่นู่นโอเคตายแล้วใช่ไหมพี่อันติโอเค น่าจะได้ point
อย่าไปพังกำแพงคุดเลยเขาช่วยเราได้พอย
โอเนโมซ้ายเนโมซ้ายเนโมซ้าย ตาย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 จะตายแล้ว
โอ้ลูน่าจะตายแล้ว
สวย
ลูน่าไปแล้ว
พี่มีอันตีนะ
เนี่ยมีอันติ save ให้ได้อยู่
สัตว์เขาไอยิงใครได้บ้างเนี่ย
นั่นพี่กัดจังหวะว่ารอให้ให้เบสใช้อันตีดีกว่าแล้วเดี๋ยวพี่ตามไป
ไม่รู้ฮอกอายยิงใครได้ที่รู้กูฆ่าไปกูฆ่าไปน่าจะห้าหกตัวละ
กะ พี่กะว่าจะ
<laughs>
พี่ต้องเทหน้าตักว่ะราวนี้
พี่จะติไหมเราผมเปิดติกลางให้แล้วพี่ก็ดันเข้าไปเลย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราจังหวะก่อนเดี๋ยวพี่พี่ใช้ปืนป้อมปืนยิงดีกว่าก่อน
มันใช้อันติไปหมดยังวะ
ยังเออน่าจะน่าจะหมดแล้วอ่ะเอ้ยได้ด็อกเตอร์ยังด็อกเตอร์ยังด็อกเตอร์ยัง
ตาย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 โลกีตาย
กูแตก
ตายตายตายกูแก เดี๋ยวกูรอผลักผลัก
โลแตกแล้ว
กูพยายามรอรอผลักด็อกเตอร์สเตรนจ์ตอนมันเข้ามาจานเตะ
เนมอแตก
มันจะเข้ามาติมันจะเข้ามาติ
เอ้ ยมั่ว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 
เฮ้ยกูผลักออกแล้วกูผลักออกไปแต่ว่ามันยังไม่ได้กด มันจะเข้านาทีมันจะเข้านาทีมันจะเข้านาทีเฮ้ยมันเดินไปไปมันโดนมันตันมันตัน
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มันโดน โดนวิกเตอร์ตัน
เนี่ยขอรัด ยิงหินโลกีนะ
เปิดนาทีเซฟเปิดนาทีเซฟ ตาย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 
เอาโง่โง่โง่ตัวนี้โง่
โอ้โอ้ยตกน้ำตกใจพี่
เนมอเนมอ
สวย
อ๋อ
The current score is three, two, zero.
ฆ่าไปจะสิบแล้วอะ
Time to switch things up, including which side you're on.
พี่ว่ามันน่าจะเล่นด็อกเตอร์แหละแต่ว่า warp หรือ เปล่านี่แหละ
The battle starts in five,
ประเด็นถ้าไม่ warp พี่จะได้ตั้งตั้งปืน
เฮ้ยเอ้ยลืมน่าจะเดินไป
You have to stop them from securing the mission area.
ไม่สนละพี่ตั้งปืนก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
warp ใช่ปะขัดได้นะ
ไม่ทีไม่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 
อ่าโอเคนะพี่ตั้ง
ไม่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 เป็นกู๊ดเป็นกู๊ดเป็นกู๊ด
เออขอบคุณมากโล
โอ้โหเฮียเอาง่ายตาย
ต่อต่อข้างบนเด้อ
เฮล่าเฮล่า
ผมเก็บโล่ก่อนนะ รีรีโล่ก่อน
เฮล่านกไปละเฮียแม่งเหลือเลือด จิ้มหมานะครับ เอ้เอ้
โอ้ยสวย
เอ้า ไอ้เฮียโง่ โอ้ยกูเจ็บอ่ะ ไอ้เหี้ยยิงไอ้ห้วยหัวใหญ่กัน
กูอีกอันตียี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ไม่รู้ว่าแมงนิโตตายแล้ว
อีกอีกสิบเปอร์เซ็นต์อีกสิบเปอร์เซ็นต์พยายามยืนยืนให้กูนะ
โอ้พี่แตก
เวียนอยู่เวียนอยู่
อีกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ได้พี่ผมฮิวพี่ครับ
โอ้สวยสวยเอ้ยขอบคุณมากที่กำลังร้องขอฮิวเลย
มีมีอันติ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  สามารถเซฟบอมนาได้ ซับซับมันมันไม่มีติแต่เจฟมันมีนะต้องระวังเจฟนะเซฟเจฟไอ้กันเจฟไม่ได้นะ
เจฟจะตายแล้ว
ของพี่แก้ได้ถ้าพี่กดเทอร์เลน
อ๋อใช่ใช่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้ยมันมันมันน่าจะเลี้ยว
เดี๋ยวพอสอบเดี๋ยวพอสอบ
แค่พอเท่าเฮียอะไรแค่เจฟเนี่ยสัตว์แม่งเลี้ยวซ้ายมาแล้ว เลี้ยวไปทางข้างขวานะกูว่าแล้ว
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเอ้ย
กูโดนอมกูโดนอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนได้ยืนได้ยืนได้
อ้าวตาย
สวย กินไปซะไปไปซะฉันเดิน
สี่หัว
ฉันเอาให้นายไป
ตอมีอ่ะ
ไป ไปไป ไปไหน
ตาย
กลับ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 
แตก แตก
มึงยิงสิบสามอีกเหรอกูยี่สิบแล้วนะ
ผมช่วยเพื่อนครับผมช่วยเพื่อน ไอ้เหี้ยเจฟจะตายแล้ว
เปิดติดในไซส์เปิดติดในไซส์
มาเด้
เอล่าตีอยู่
โอ้ตายว่ะตีบนก่อน ไม่น่ารีบเปิดเลย
ตายเหมือนกัน
เดี๋ยวตอมมัน
เฮ้ยเข้าไปยึดซ้ายก่อนเข้าไปยึดซ้ายก่อน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้พี่แตก
โอ้
ไปเหมือนกัน
อ้าวแตก
ไอ้เหี้ยฮอก
สองโลอ่ะไอ้เชี่ยอยากเล่นบูมลีนว่ะ
วิ่ง
บอกฮอกโคฮิวดิ
เฮ้ยหลัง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 สตอม
ทำตาย
อยากเล่นบูมลีนว่ะแม่งสองโล คนนั้นเล่นเลย
โอ้ย
ไม่มีอันตีนะ
ไม่มีอันติไม่มี
เบื่อมึงชิปหายเกตเดอะเวิร์นะ โอ้พี่หน้ามืด โอ้แม่งมามาโคโค่ไอ้เหี้ย
อ่าไหน
ตายตายตายไหมเอายังรอดอยู่หูรอดได้ไงวะ อีกสิบเปอร์เซ็นต์มี ulti
พี่เมียติละ
เดี๋ยวเก็บไว้รอ save เก็บไว้รอ save เก็บไว้รอ save สตอม
แล้ว
ดันได้รัวๆเลย
อืม ลูน่าเจ็บมากยิงลูน่าอยู่
ถ้าสตอมกด ulti แล้วแล้วแล้วใครอยากได้ save ต้องมามายืนตรงรถนะเดี๋ยวจะ ulti ไว้ตรงรถ
ได้ได้ได้
A little help, please.
อืมนั้นแม่งทำเพื่อพี่โดยเฉพาะเลย
โอ้โห ที่ได้โอกาสที่สองเบะ ตรงรถนะตรงรถตรงรถนะ
ฟิว
ตรงรถ
ฟิว
ตรงรถนะตรงรถนะ
ตรงรถตรงรถรถรถเลย
ตับแตกหนึ่ง
เออโคกแตก อ่าเฮียไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครบ
เออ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 
เมื่อกี้ตันลูน่าแล้ว
เข้าเข้าทันนั้นแหละเข้าได้อยู่เข้าได้อยู่เรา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 
อย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้า
contest ได้
พี่ยิงได้อยู่พี่ยิง
contest ได้อยู่ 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 เฮ้ยเพื่อนโอเคมันเปิด ulti
เอ
ชิบหายละ ชิบหายละ
เปิดโล่นะโอเค
กูตายตายเอ้ยกูตาย
เชฟหาย
ของไอ้มึงก็ไม่คิดจะเปลี่ยนเลยเนาะไอ้เฮียคิวสิบแปด
แต่ตอนมันตีอยู่
ได้ได้ เรือทรงฮิวบางไม่ work แล้ว
ไม่ไอ้นั้น
เราเรายังมีสองตัวแม่ง วินวิท
อ๋อไอ้นั้นเล่นล็อกเก็ตเหรอ
โคก็ได้เออเออโคมาก็ได้โคโคโคเดกเกอร์ก็ได้
เหลือหกสิบวิกันแล้ว
เฮ้ยยิงแล้วเว้ย โอ้เชี่ยละ
ที่ไหน
นี่อ่ะข้างๆหล่นแล้วเนี่ย
หลังเลย เล่นตรงรถเล่นตรงรถนะเล่นตรงรถได้นะเดี๋ยวเราเราติเราติเราเราเราติ
อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ สวย
โหติพี่เอาไม่อยู่เลยวะ
ชิบหายแล้วอันเนี้ยตัวใครตัวมันนะ
ไม่มีใครตีเลยสัตว์เอ้ยทีมนู้น ซับแตกหนึ่ง
หิวอยู่หิวอยู่
กูยืนรอดได้ไงอยู่เงี้ยไม่มีใครสนใจเลย
กูใส่ตัวเองแล้วไอ้เหี้ยโล่อะ
ใส่ตัวเองเลยใส่ตัวเองเลย มึงเป็นแทงคนเดียวมึงยืนให้ได้ไม่มีเขาไม่มีใครเข้าให้มึง
I am ready
โอ้ยอันที่มันเยอะจังวะ นี่แค่ฝุ่นตรงนี้แหละ
อะไรให้มันเดินออกรถมันเดินออกรถให้มันเดินออกรถ
เกิดมาใหม่กูเกิดมาเพื่อแก้ไขอดีต เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นซับปะเห็นซับปะ สวยสวยอีกตัวอีกตัวโลครบโลโคโลออกมาโลโลโล
พี่เมียติเอาเร็ว
ตาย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 
ตาย
เฮ้ย
อะไรล่ะ
เป็นไรเอาให้ได้เอาให้ได้เอาได้ตายตายตาย
สเต็งตาย
ไม่เป็นไรกูคือดีเบตเองเว้ย กูคือดีเบตให้ให้แทนให้แทนไอ้เชี่ยออกฮอกไอเอง
Three, two,
เมื่อกี้ตายก็วิ่งใส่กันอะโค
ไอ้เหี้ย
ก็วิ่งโดน
ยิงยิงข้างๆฮิวอยู่โคตรนานไม่มีใครสนใจเลย
Epic victory! Big win!
สำลัก
<laughs>